ตอนที่โชว์กำไลพี่คอมเมนต์ไปว่าให้ลองไปเช็คดวงของเมอร์ดูคือตรงมาก
ฉัน แล้ว
หุยทำไมอะคะดวงหนูเป็นยังไงอะ
ชื่อของนิพิชยาเนี่ยรู้สึกว่าจะแปลว่าปราชญ์นักปราชญ์ ผู้ทรงภูมิปัญญา แต่ชื่อของซัมเมอร์เนี่ย ผลที่เป็นเลขศาสตร์ได้ 24 ไม่มีส่วนเสียเลยเป็นดาวคู่มิตร เป็นคนมีเพื่อนมาก เป็นเพื่อนฝูงที่ให้การอุปถัมภ์ค้ำชูเป็นอย่างดี เป็นคนมีกิริยามารยาทนุ่มนวลเป็นที่รักของคนทั่วไป มีสติปัญญาว่องไวแตกฉานมีเสน่ห์รุนแรง เป็นคนอย่างรู้การไกลเข้าใจสิ่งแวดล้อมรอบตัวได้อย่างรวดเร็ว ละเอียดอ่อนไม่ฉาบฉวยเข้าถึงอารมณ์ศิลป์ไม่ชอบแสดงอำนาจมักจะมีโชคลาภได้รับความช่วยเหลือจากบุคคลอื่น เลข 24 รวมกันได้ 6 เป็นดาวแห่งศิลปิน ใครที่เป็นศิลปินอยู่จะได้เป็นศิลปินเอก
นี่
ว้าว
อุ้ยดวงเธอดีนะ
มีสำนักไหนคะเนี่ยพี่เพชรอยากไปดู
แต่ที่มันน่าตกใจกว่าคือนามชื่อกับนามสกุลรวมกันนี่แหละครับ 59 ถือเป็นเลขมงคล เป็นคนยึดมั่นในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เชื่อถือในศาสนา ศรัทธาในความเร้นลับของธรรมชาติ มักเป็นคนหัวเก่ารักความยุติธรรม เชื่อในวิญญาณ ชอบในเรื่องพิธีกรรมและโชคลางต่างๆ สนใจในศาสตร์เร้นลับ และเป็นคนมีลางสังหรณ์ดีเยี่ยมครับ
ชื่อและนามสกุลของเมอร์บอกว่าเป็นคนเชื่อในเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เรื่องซ่อนเรื่องเร้นลับเรื่องพิธีกรรมอ๋อเรื่องโชคลาภเครื่องเอ้ยโชคลางอ๋อขอบคุณค่ะเอ้ยแต่เชื่อจริงอะ
ว้าย
จริงๆพี่ก็ดูอนาคตหลายทีเพลงใหม่ฮาโตะพี่ก็ดูไปเข้าปีนี้ แล้วกำลังจะตรงฮะอุ๊ยจริงเหรอคะ
มันดีไหมพี่
พี่บอกหน่อยว่า ต่อไปจะดีไหมคะ แล้วหนูจะได้เป็น center ตอนไหนคะ
หลังจากเพลง It's Alright ปล่อยไป ฮาโตะจะเป็นยังไง ดวงของวง ผมกำหนดขอบเขตไว้ที่ 30 วันหลังปล่อยเพลง ไพ่ออกมาคือ 71 ต้าชวี แปลออกมาคือ รักษาความดี รักษาความซื่อสัตย์ และขอให้ขยันและต่อสู้กับความลำบากต่างๆ จะประสบความสำเร็จและจะมีผู้ใหญ่คอยช่วย
ของที่ดูหลังปล่อยเพลงใหม่นี้บอกประมาณว่าจะมีผู้ใหญ่ช่วยให้สำเร็จครับปล่อยเพลงใหม่นี่ก็คือเพลงนี่เหรอคะเพลง It's Alright ใช่ไหมคะอ๋อ It's Alright อุ๊ยขอบคุณค่ะ
ว้ายเลิศอ่ะ
ถามเลย ปี 66 เนี้ยซัมเมอร์จะได้เป็น center เพลงใหม่ไหมนะ คือผมถามแบบรวมๆคือปี 66 เลย ขึ้นมา 43 คือฟง บอกว่าสิ่งที่ปรารถนาจะสมหวัง พอไปดูการงานก็การงานราบรื่น
ว้าย เฮ้ยชอบนะแฟนคลับสายมูอ่ะพี่เลิศนะ
อ๋อไม่ระบุเดือนแต่ภายในปีนี้ใช่ไหมคะโอ้สาธุค่ะ
ว้ายเมอร์เธอมันปัง
สาธุ อ๋อแชมป์ชิงช้าสวรรค์ถูกด้วยอุ๊ยขอบคุณค่ะได้เลยรอเลยอ่ะพี่เพชร
อุ้ยพี่เลิศอ่ะ